สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ก็คือ พาท่านผู้ชมเฮ็ด กีบหลังกีบกีบแผงหลังของพญานาคเนาะครับเนาะ ครับกีบ กีบด้านขอกเนาะครับเนาะ กีบด้านขอกก็เหลือแต่ปั้นครับเหลือแต่ปั้น ช่วงนี้เฮ็ดกีบด้านขอกเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดหาแผงหางแผงอ่าแผงหลังฮอดหางเนาะครับเมื่อวานนี่เนาะ เฮ็ดแผงหลังฮอดหางเมื่อนี้ก็ ที่เก็บรายละเอียดของกีบกีบแผงเนาะครับ เป็นลายกีบแผง พาท่านผู้ชมส้มใกล้ๆเนาะ ครับนี่มันเป็นเละเพิ่นเอิ้นไล่ กีบแผงหลังเนาะครับเนาะ กีบแผงหลังครับมื้อนี้ก็ตีนำตัวโชคลาภมาฝากอีกคือเก่าเนาะ ได้มาจากพูนจากกรุงเทพกทมเนาะจากกทมจากกรุงเทพ จากจานน้อยเนาะเพิ่น ไปอยู่กรุงเทพ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ดงเตาเนาะเพิ่นบวชแต่ช่วงนี้เพิ่นสึกแล้วเพิ่นก็ไปอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ ครับที่ได้เอาตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะเพิ่นก็เคยเข้าอยู่เรื่อยเนาะ โทรไปถามก็เพิ่นก็ให้อยู่ มาสี่หางเนาะครับ เพิ่นได้มาสี่หาง ครับนี่ก็คือพญานาคคือเอาผ่าเต้นออกซะเนาะแสลมออกกันเนาะ เอาแสลมออกก็สวยดีครับแกงเนาะบ่บัง ครับเมื่อคืนนี่ก็ เฮ็ด กีบแผงเพิ่นว่ากีบแผงหลังเนาะ ก็เฮ็ดกีบแผงหลังไปหอดสองทุ่มเนาะครับเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี่ก็เอาแผงหลังด้าน ส่วนกลางไปหอดหางเนาะครับเมื่อวานนี้ เมื่อนี้ที่เอากีบแผงหลังให้แล้วเนาะ เมื่อนี้ที่เอากีบแผงหลังให้แล้ว นี่ครับแผง เมื่อนี้ก็ที่เอากีบทั้งสองด้านเนาะ สองด้านให้สุดเมื่อนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็เริ่ม เริ่มจากนี้เนาะเมื่อวานเริ่มจากนี้ครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานเริ่มจากนี้ หอด หางหอดหางเนาะ เมื่อนี้ก็จะได้เฮ็ดกีบกีบด้านข้างเนาะครับ กีบด้านข้าง เฮ็ดกีบด้านข้างแล้วก็จะให้แล้วแล้วก็ติดใส่เกล็ดเนาะครับ ติดเกล็ดแล้วก็ติจับ ปูนน้ำยาอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวน้ำยาเนียงให้ขั้นให้ปูนแล้วก็มาจับ มันที่เป็นปลายแหลมขึ้นมาเนาะครับ เป็นปลายแหลมๆก็ที่อ่อนสวยงามเนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดใกล้แล้วแล้วครับพญานาคเนาะ แล้วนี่ก็ที่เฮ็ด พระพุทธเจ้าน้อยเนาะปางประสูติแล้วก็ถึงที่เฮ็ดไก่เนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ด้านเมฆครับ นี่ตัวเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่เนาะ ตัวโชคลาภเนาะตัวโทรหาเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้ ได้มาตัวนี้เนาะครับเนาะ ห้าศูนย์กับสอง ห้าศูนย์เออสองห้าเนาะครับห้าศูนย์สองห้าสองเก้าสี่เจ็ดเนาะครับเนาะ ศูนย์ห้าสองห้า สองเก้าสี่เจ็ด ครับ สมมติหัวนี่ก็ว่ามีแนวเขียนเนาะครับเนาะ แอดก็เลยเอามา สอวิกิเขียนก็เห็นตัวสัตว์เนาะก็เลยบ่ได้เอาหัวไม้มา เพราะว่าหัวไม้ก็มีอยู่หังบ่ได้เอามาเนาะหัวนี่หน้าว่างมันหลายครับบ่ได้เขียนหยังก็เลยเอามาก็คงตี ลายอย่างน้อยเนาะครับตัวหนังสือตัวน้อยๆก็หลายเนาะ ก็พอเบิ่งได้ครับ ตัวโชคลาภก็พอเบิ่งได้เนาะตัวเด็ดเนาะตัวเลขเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจก็ ติดตามคลิปช่องสังวาลงานปั้นไปเรื่อยๆแล้วครับเด้อ ที่สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากคือเก่าเนาะแต่ละ งวดแต่ละคลิปเนาะมื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายครับมื้อนี้ มื้อสุดท้ายมื้อนี้เนาะ เฝ้าซื้อแล้วครับเด้อ ถ้าหากท่านก็คงดีดีเนาะ มื้อนี้ก็ได้เนิ่นๆได้ซ่าๆได้มือออก ได้มือออกก็แล้วเพิ่นโทร มาให้มือออกก็เลยตีลงเจ้าที่ท่านบ่ท่านเนาะครับเนาะ อยู่เทิงด้านเมฆนี่มัน ขื่นบ่มีเนาะครับเนาะขื่นบ่หลาย ขื่นบ่หลายคืออยู่อยู่ใกล้ทะเลเพิ่นว่าเนาะ ขื่นบ่หลายแล้วก็ เป็นยางหาหม่องหาบอนเอาจังไดเนาะ หาลังหม่องก็ไปพ้อแล้วเพิ่นดับไปอีก ขื่นลังเทียลงคลิปคือคลิปบ่แล้วเป็นลังเทียเนาะ ลังเทียก็เรียกออกแล้วจังออกจังแล้วกับลังเทียก็ดีเนาะคลิป ที่ลงไปมื้อนี้ ของสุดท้ายถ้าหากท่านก็ซื้อแล้วครับเด้อ ตัวอาจารย์น้อยเพิ่นบอกอยู่เนาะ ถ้าหากท่านก็ซื้อ เพราะว่าเพิ่น ให้มาตรงตรง สี่หางเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาตรงตรงสี่หางมื้อนี้ ถ้าหากท่านผู้ชม ถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปอีกส่องสังวาลงานปั้น ก็ได้สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่าเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ พอดีอาจารย์เพิ่นสันยังหันแล้วเนาะ ช่วงเช้าอยู่มื้อนี้ที่ท่านหรือว่าท่านก็อยู่กับเน็ตเนาะครับ เน็ต ช่วงเมื่อวานนี่เนาะก็ได้ลงไปคลิปหนึ่งอยู่ผู้เพิ่นเคยหมานเนาะขอน้ำปูทวดเมื่อวานนี่ เท่านี้วัดน้อยเนาะ เพิ่นเคยได้อยู่น้ำปูทวดเมื่อวานเพิ่นมาเอาอยู่ก็ได้ลงคลิปไปก่อนคลิปแรกก่อนเนาะ ท่านผู้ชมก็เบิ่งในในคลิปแรกกันละใน YouTube ส่องสังวาลงานปั้น เบิ่งในคลิปแรกแล้ว ลงไปเมื่อวานนี่เนาะคลิปหนึ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ของอาจารย์น้อย โทรบอกเนาะ ว่าเอาแนวสั่นได้ฝันได้ดีคักอยู่ว่าสั่นฝันได้คักแล้วก็เพิ่นก็ได้มาน้ำพุที่เขาเจ้าถือดูๆเนาะ เพิ่นก็มาบอกบอกเราเก้าสิบกันอีกทีนึงแอดก็เลยมาบอกท่านผู้ชมอีกทีนึง ความฝันเพิ่นก็มีเนาะ ครับพญานาค สามเสียน คือเจ็ดเสียนเก้าเสียนเนาะแอดบ่มีพิมพ์ครับ ปั้นด้วยฝีมือล้วนๆเนาะปั้นด้วยฝีมือล้วนๆจาก เฮ็ดเป็นโค้งเหล็กขึ้นมาก็ตะแกรงตาทีมัดรอบแล้วก็ ปั้นขึ้นมาด้วยฝีมือล้วนๆเนาะครับบ่ได้มีฟิล์มคือหมู่เนาะ ครับปั้นได้ทุกอย่างเนาะครับถ้าหากอยากได้สัตว์ต่างๆก็ได้หมดครับ พระก็ได้ปางใดก็ได้เนาะ ได้ทุกปางถ้าหากเป็นพระ ครับเป็นสัตว์สิบสองราศีเนาะครับเนาะเป็นสัตว์ สิ่งใดที่อยากได้ก็ติดต่อมาเด้อนะครับเด้อเป็นหงส์นกยูงเนาะ เป็นหงส์เป็นนกยูง ได้หมดครับ ครับถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจก็ จังมาติดต่อนะครับเนาะเบอร์โทรก็ยังเบอร์โทรศูนย์หกสองเจ็ดสอง หกเก้าสองศูนย์หกนะครับเบอร์โทร ถ้าหากถูกใจอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามว่าเนาะ ปั้นได้ทุกอย่างครับพญานาคเจ็ดเสียนเก้าเสียนเนาะ เป็นพระ คือองค์ใหญ่ๆนี่แอดก็เลยมาแต่งให้เนาะครับเนาะ แต่งใบหน้าใบหน้าเพิ่นแตกไปหมด ฟิล์มแขนก็บ่ทันได้ต่อแอดก็มาต่อให้เป็นหัวหอยเป็นเจดทั้งเทิงแหลมๆแอดก็มาแต่งให้เนาะ ทั้งสามองค์ใบหน้าเพิ่นสัดส่วนของเพิ่น คือเขาเจ้ารอแล้วเขาเจ้าก็บ่ทันได้ประกอบหมด แอดก็ปั้นมาหลายหม่องหลายบ่อนแล้วครับ พระเนาะบ่ได้แต่งของผู้อื่นเนาะปั้นด้วยฝีมือล้วนๆของแอดก็หลาย หน้าตักสามเมตรสี่เมตรก็ได้เฮ็ดมาแล้วเนาะ แต่นี่เขาเจ้ามาเทเป็นบล็อก เป็นพิมพ์หม่องใดบ่งามก็ได้แต่งเนาะ ต่อมือให้จากศอกลงมาทางปลายมือบ่มีเขาเจ้า ย่อขึ้นบ่ได้เนาะมันหนัก แม่นแอดย่อขึ้นก็ย่อบ่ได้หรอกเพราะว่า เขาเจ้าเทแล้วแล้วเขาเจ้าก็กลับเนาะแอดก็เลยมาแต่งให้ หัวเจ็ดใหญ่ๆอยู่เทิงขุนสิบคนจักที่ย่อขึ้นบ่ย่อย่อขึ้นเนาะครับเนาะแอดก็เลยแต่งไม้ให้เลยแต่งไม้ให้ เพราะว่ามันหนักทิ่มขูรูอยู่พุ่นเนาะครับข้างพุ่นเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากให้ไปแก้พระสวยบ่สวยงามบันไดก็อยากให้งามก็มาเชิญเชิญมาติดต่อได้เนาะครับเนาะ ไปแก้ให้ได้ทุกๆหม่อง อยากได้ปางได้เนาะแก้สวย ใบหน้าให้สวยงามได้ เฮ็ดแก้มากหลายหม่องหลายบอนเนาะครับเนาะใบหน้าหน้าบ่งามก็ไปแก้ให้เนาะแม้แต่พระศรีวลี ถ้าถูกใจก็มาติดต่อเนาะครับเนาะเบอร์โทรศูนย์หก สองเจ็ดสองหกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับเบอร์โทร นี่แหละครับใบหน้าของเพิ่นเนาะ เฮ็ดมาแต่งให้สามองค์ แล้วก็ปั้นพญานาคเนาะช่วงปีนั้นเนาะ ถ้าถูกใจก็จังมาติดต่อเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ